จุดกางเต๊นท์ลานกางเต๊นท์ครับเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่อยู่บนยอดเขา
คือเรามาดูแล้วเราก็เห็นว่ามันมันมันน่าจะสนับสนุนน่าจะทำให้ตำบลโคกตะบองเนี่ยมีมีแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อครับ
เพื่อท่านใดที่ว่าอยู่ที่อื่นอยากจะมาเยี่ยมชมชมวิวหรือว่าอยากมากางเต็นท์ก็ก็ก็มาได้
ครับ อืมโอ้แต่วิวสวยมาก
ครับ
สุดยอดครับสุดยอด จะไปดูความสวยงามมันก็ต้องลำบากหน่อยหนึ่งตอนนี้ทางอ่ะมันยังไม่ค่อยดีถ้ามีการทำทางบูรณะหน่อยนะขึ้นสบายแต่มันไม่ไกลนะกระบะธรรมดามันก็ขึ้นได้ครับถ้าเป็นกระบะสูงหน่อยนะที่ไม่ใช่โรเตีย <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่ได้ชันมากแค่ว่าทางอ่ะมันมันไม่ค่อยดีนักแต่มันก็ไม่ได้ไกลไงเนี่ยขึ้นมาแค่โค้งสองโค้งก็ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่อีกที่แล้วจากที่เมื่อกี้เราอยู่ที่สวนหินตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนครับ
เดิมชาวบ้านเขาจะเรียกว่าข้าวดินที่เรียกกันมาตั้งกระนมนานตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะนะเขาเรียกว่าข้าวดินลูกนู้นเป็นข้าวตะพานตรงนี้เป็นข้าวดิน
ครับ อืม
อ่าจะยากก็
ซึ่งก็อยู่แค่ใกล้ๆกัน
อ่าครับอยู่ห่างกันนิดเดียว
ตรงตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรครับนายก
ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆว่างเปล่า
ครับ
ก็ก็เอาไว้ลานกลางเต๊นท์แล้วก็จุดชมวิว
อืม
ใครจะมาเที่ยวก็สามารถมาชมวิวได้เพราะวิวทิวทัศน์จะมองเห็นหมดเลยสามร้อยหกสิบองศา
ร้อยแปดสิบอ๋อ
สมัยก่อนที่มีดาวตก
อ๋อฝนดาวตกอะไรเงี้ยนะอ่า
ดาวตกครั้งแรกอ่าใช่ชาวบ้านจะมารอกันอยู่ตรงนี้ จะมานั่งดูฝนดาวตกเพราะว่ามันจะมองเห็นทั่วท้องฟ้า
อ๋อ อ่าครับ
เนี่ยจะมองเห็นทั่วมาเลยนะครับ
นี่ตรงนี้
ครับ
จะมองเห็นทางเขาสามสิบห้าอันนี้เขตเมืองกาญถ้าทางลาดลีก็จะมองเห็นนู่นเลยสุดเขาแจงนู่นไปนู่นเขาขลุงเห็นหมดเลยนะครับ
อืม อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าถ้าอากาศเปิดๆนี้เห็นองค์พระปฐมเจดีย์เลย
ครับครับที่นครปฐมต้องอากาศดีๆนะครับต้องแดดจะจัดแล้วจะจะเห็นชัด
นครปฐม อ่า โอ้โห แล้วคิดยังไงครับว่าตรงเนี้ยเรา จะมาทำเอามาทำเป็นลานกางเต๊นท์หรือว่าชมวิวฮะคิดยังไง
ก็ ก็ทีแรกก็เป็นยอดคำแรกเขาก็มาเกียร์จะสร้างที่ทำการอบตเลยเขาเกิดขัดขาน
อืม
พอขัดขานกันขึ้นมาก็เลยยุตินายยุติคราวนี้ก็มีชาวบ้านเขาก็มาชวนกันขึ้นมากางเต็นท์พักผ่อนพวกออฟโรดหรืออะไรเงี้ยก็
อ๋อ อ่า
อ่า
มาทำกับข้าวกินกันตรงนี้เขาก็มาบูรณะ มาตรงไหนหินเขาก็ย้ายขึ้นมาทำเป็นที่นั่งมั่งอะไรมั่งเงี้ยโดยที่เขาไม่ได้เอาไปไหนนะเขาก็จัดหินให้มันเป็นระเบียบหรือว่าสวยงาม
คนที่อื่นก็มาทางกรุงเทพก็มาอืม
อ่า
ปรุงแต่งอีกหน่อยหนึ่ง
ไอ้ที่ปรุงแต่งนี่ก็พวกเขาอะไรพวกออฟโรดเขานั่นแหละ
อ๋อที่ชานอะไรเงี้ยนะฮะ
ไอ้ยังกับผมอ่าครับผมไม่มีงบประมาณแล้วเนาะ
หรอ อ๋อ อ๋อนี่เขามาทำกันเองอ๋อ
อ่าใช่ครับเขามาทำมันเอง
คือเรามาดูแล้วเราก็เห็นว่ามันมันมันน่าจะสนับสนุนน่าจะทำให้ตำบลโคกตะบองเนี่ยมีมีแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อครับ
เพื่อท่านใดที่ว่าอยู่ที่อื่นอยากจะมาเยี่ยมชมชมวิวหรือว่าอยากมากางเต็นท์ก็ก็ก็มาได้
ครับ อืมโอ้แต่วิวสวยมากอืม
ครับ ไฟก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เขาปลูก ดาวเรืองเนี่ยถ้าถ้าออกเยอะๆก็จะสวยงาม
อ๋อ ครับ
แล้วแล้วเขาลูกเนี้ยมันจะเป็นดอกสี ส้มๆใช่ไหมครับ
ก็จะแบบเหมือนแบบแดงส้มทั้งเขา
อ่าครับ
ก็จะมอง
เลย
ไอ้ช่วงฤดูแล้งนี่จะส้มทั้งข้าวเลย
มองสวย
โอ
ครับถึงฤดูที่มันออกดอก
้ อ๋อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับตรงนู้น
ถ้า เขาเรียกหุบสำเภา
หุบสำเภา
ครับดังเดิมที่เขาเรียกกันมานะ
เป็นก้อนหินที่
อืม
มันสอน
คล้ายๆ เรือสำเภาคล้ายๆนะครับ
อืมอ๋อครับ
มันส่งมันส่งเรือสำเภา
คล้ายเรือสำเภา
วิวถ้ามองเนี้ยวิวสวยมากครับ
อืม
คือมามองเห็นแบบธรรมชาติโอ้โห
เขตโคกตะบองเรามันเป็นพื้นที่สีเขียวไม่มีโรงงาน
อืม ครับ
ก็คือมีแต่ทำนาทำไร่มีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลย
ครับ ให้อย่างนี้กันนะ
ถ้าคนที่อื่นเขาไม่มาดูแลเลยบัวหนักก็ต้องปล่อยตามธรรมชาติ
อ๋อครับ
ครับคือว่าคนที่เขามีพออบรถทีมงานเขาเขาเขาก็พอมีตังค์นะเขาก็ช่วยกันเขาเล็กเขาหน่อยซื้อเล็กมาทำนั่นเขาก็
ครับ อืม โอ้
มาพักผ่อนทำอาหารกินกันตรงนี้มากางเต็นท์นอนกันช่วงวันหยุดเราก็ไม่ได้ห่วงห้ามแต่ก็ช่วยกันทำความสะอาดดูแลเอา
ครับ ครับ อ๋อครับเพราะเพราะข้างบนนี่ก็มีพร้อมนะห้องน้ำมีไฟ
ครับ อ่าครับ ครับมีไฟสบาย
พร้อม
ไฟก็เป็นโซลาร์เซลล์
เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อไฟขึ้นมาก็มี
อ๋อ สะดวกสบาย
ครับใช่
อ่ามาพักผ่อนกันได้ที่นี่
มากางเต็นท์ทำช่วงเย็นนะนะแต่ช่วงหน้าแล้งมันก็ถ้าลมพัดมันก็อากาศมันจะเย็น
เออ
อ่า
อืม
หน้าหนาวก็จะหนาวหน่อย
แต่แดดลมลมตกอ่าหน้า
อากาศหน้า
อ๋อ
พอพื้นที่สูง
หนาวหน้ากางเต็นท์หน้าหนาวเนี่ย
อ่าโอ้
ครับ
ก็ ใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมก็ได้เลย
อืม โอ้ครับติดต่อท่านนายกเออครับ
นะครับยินดียินดี
อืม
ยินดีครับ
โอ้น่าสนใจก็มาติดต่อที่อ่าอบตคอกคอกโคกตะบองอ่าใช่ครับกับท่านนายกอ่า
อ่าครับก็ยกที่มาพักได้ ครับ
ร้านอาหารก็ไม่ไกลลงไปก็ มีมีอาหารขาย
อาหาร
ไม่ไกล
อืม
มีร้านอาหารแบบชาวบ้านเขาขาย
อ๋อครับ
ครับ